สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะว่าที่แท้จริงแล้วบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรนั้น ท่านประจำอยู่สวรรค์ชั้นใด เสด็จพ่อองค์เพชรที่ท่านว่าราชการอยู่ที่ชั้นจตุมหาราชิกา แต่จริงๆบารมีของท่าน ท่านสามารถอุบัติเป็นเทวดาบนชั้นดุสิตได้เลย เพราะท่านเป็นพระอริยบุคคลแล้ว เป็นเทวดาที่มีรัศมีกายเพชร ก็คือเทวดาพระอริยบุคคลนั่นเอง ดังนั้นท่านก็จึงสามารถมีวิมาน หรือมีสิ่งต่างๆเสวยทิพยสมบัติของสวรรค์ชั้นดุสิตได้ แต่ท่านติดภารกิจหน้าที่จะต้องเสวยตำแหน่งเป็นนาคาธิบดี และทำงานถวายพระอินทร์เจ้าฟ้าต่อไป ท่านก็จึงยังดำรงตำแหน่งและเสวยวิมานบนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาอยู่ ดังนั้นนี่คือบารมีที่แท้จริงของเสด็จพ่อองค์เพชรครูเทวดาสอนธรรมของเรา เราก็กราบสักการะในบารมีของท่านนะคะ ท่านเมตตามาดูแลพวกเรามาสอนพวกเรา มาให้ธรรมะดีๆผ่านพี่มิ้นเองที่เป็นผู้สื่อสารธรรมะดีๆของท่านและนำมาเผยแพร่ทาง Facebook และทางช่อง YouTube ก็ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมให้สมกับความปรารถนาของเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ ขอฝาก เกร็ดความรู้ดีๆนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ใครมีคำถามที่เกี่ยวกับข้องกับการปฏิบัติธรรมสามารถส่งคำถามมาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ รูปโปรไฟล์เป็นรูปอัญมณี และใครอยากจะร่วมบุญกับเสด็จพ่อองค์เพชรก็สามารถร่วมบุญได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ